ไปแค่หนึ่งกระปุกนะคะ กระฝ้าเนี่ยจางลงแบบเห็นได้ชัดเลย ขอบคุณลูกค้านะคะ รีวิวให้แต้มอีกแล้วนะคะ บอกว่าใช้ไปแค่หนึ่งกระปุกนะคะ กระฝ้าเนี่ยจางลงแบบเห็นได้ชัดเลย นี่เลยค่ะทุกคนใครที่มีปัญหาผิวหน้าพังนะคะ หน้าเป็นกระหน้าเป็นฝ้าพออายุ สามสิบ สี่สิบ แล้วนะคะ ผิวหน้าเนี่ยมันเป็นกระเป็นฝ้าและหายยากนะคะ ตัวนี้คือช่วยได้ดีมากๆในเรื่องกระเรื่องฝ้ากล้าการันตีเลยว่าถ้าไม่เห็นผลยินดีคืนเงินเลยนะคะ ตัวนี้ขายมาแล้วก็สองล้านกระปุกนะคะ เป็นกระเป็นฝ้าหน้าดำหน้าหมองคล้ำนะคะ ใช้ตัวนี้เลยค่ะ ทาทั่วใบหน้านะคะ ตรงไหนที่เป็นกระฝ้าหนาๆทาย้ำๆตรงบริเวณนั้นไปเลยค่ะ ตั้งแต่เซตแรกเนี่ยจะเห็นผลว่ากระฝ้าของเราเนี่ยจางลง สามวันแรกผิวหน้านุ่มขึ้นลื่นขึ้นนะคะ เจ็ดวันเนี่ยจะเห็นเลยว่ารอยดำรอยแดงนะคะ รอยสิวนะคะ จางลงแบบเห็นได้ชัด หรือว่ารอยกระรอยฝ้านะคะ จะจางลงแบบเห็นได้ชัดมากๆเลย ส่วนใช้ไปหนึ่งเดือนนะคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงของผิวหน้าแน่นอน ว่าฝ้าหนาๆเนี่ยที่มันอยู่ตามบริเวณโหนกแก้มของเรานะคะ มันจางลงมากๆ อยากให้ทุกคนได้เปิดใจลองนะคะ ลองตัวไหนมาไม่เห็นผลลองตัวนี้เลย ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินฟรีนะคะ ตัวนี้กล้าการันตีเลยขายมากว่าสองล้านกระปุกนะคะ แค่ราคาเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบเท่านั้น ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะหนึ่งเซตเนี่ยใช้ได้นานหนึ่งเดือนเลยนะคะ รีบด่วนเลยค่ะ จัดส่งให้ฟรีวันนี้เก็บเงินปลายทางค่ะ